ครับสำบายดีทุกท่านสุผู้สุคนครับอ่าสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มากินซุปเห็ดครับผมซุปเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ดฟางครับพี่น้องใส่กับเห็ดเข็มพี่น้องเนาะแซ่บๆกันเลยครับอ่านัวๆกันอ่าบ่มีหยังมากมายพี่น้องมื้อนี้กินเพื่อกินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่าครับพี่น้องเนาะแซ่บๆคือเก่านำกันบ่ต้องมากมายบ่ต้องมีหยังหลายอ่ากินให้อยู่ได้กินพอให้มีกำลังสู้กับปัญหาชีวิตสู้กับปัญหาทางโลกพี่น้องเนาะอ่าอ่าสำบายดีทุกท่านทุกคนทุกคนครับคือเก่าฮักแพงคือเก่าพี่น้องเนาะฮักกันให้นานๆรักกันให้นานๆเป็นเพื่อนกันให้นานๆพี่น้องเนาะอ่าแซ่บๆอีกตามเคยอีกเช่นเคยบ่มีหยังมากมายมื้อนี้ขาดผักพี่น้องเนาะบ่มีผักกินมื้อนี้เนาะพี่น้องขาดผักขาดหญ้าเลยพี่น้องเนาะผักก็บ่ได้ซื้อมาได้ซื้อแต่ซุปเห็ดมาพี่น้องเนาะฟ้าวคักฟ้าวแหน่ตื่นสวยคักตื่นสวยแหน่พี่น้องเนาะเอาเอาร้อนๆนำคืนก็นอนบ่หลับหัวใจกระสับกระส่ายพี่น้องเนาะโอ้ยพลิกไปพลิกมาดิ้นไปดิ้นมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันร้อนประเทศไทยคือร้อนจั่งซี้น้ออยู่ตรงไหนเย็นคอมเมนต์บอกกันทีอยู่ที่ชลบุรีมันร้อนจนตับจะแตกอยู่ทางไหนเย็นคอมเมนต์มาบอกกันทีนะจ๊ะเอออ่าเว้าไปเว้ามาเป็นเพลงเสยพี่น้องเนาะเออร้องไปร้องมาก็ได้บ่มีอิหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะอ่าทักทายพี่ทักทายตอนเช้าๆกันเลยตอนหกโมงเศษๆพี่น้องเนาะอ่าแซ่บๆนัวๆคือเก่าครับเนี่ยแซ่บๆนัวๆคือเก่าครับนะขออดขอเวลากินน้ำนิดนึงครับขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะติดคอกินแต่เช้าพอพี่น้องคอก็คอมันแห้งเรากินน้ำสักแป๊บหนึ่งได้ไหมมากินข้าวต่อกันเลยพี่น้องเนาะอ่าเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นบ่ทรงบ่คักจั่งซี้มันต้องถอนจั่งซี้มันต้องถอนดึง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 จั่งซี้มันต้องถอนจั่งซี้มันต้องถอนจั่งซี้มันต้องถอนถอนจั่งแล้วว่าถอนก็บ่แล้วพี่น้องเนาะเออเพราะว่าหน้านี้หน้าทำนาแล้วก็ต้องถอนกล้าลกกล้าแล้วพี่น้องเนาะเออ จักสิอยู่จั่งใด ชีวิตถึงสิอยู่รอด อ๋อ พอได้ส่ำนี้เนาะ รอร้องพอหอมปากหอมคอ ฮ้องบ่เต็มอิ่ม ฮ้องบ่เต็มหน่วย ฮ้องบ่เต็มคีย์ครับพี่น้องเนาะ ฮ้องกะปิดกะปอย ป๊อดป๊อดแป๊ดแป๊ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย พอได้มีความสุข พอได้เฮฮาปาร์ตี้กัน บ่เบื่อบ่อันนั้นกันพี่น้องเนาะ เออ เว้าไปเว้ามาก็บ่ต้องเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่ ฝากกดติดตามนำแหน่พี่น้องเนาะ เออ เออ คนบ่หล่อ คนบ่โก้ คนหัวล้านคือเก่าพี่น้องเนาะ เออ ตอดปอดแตดแปดคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ เออ กินข้าวแซ่บแซ่บบ่แซ่บ ยัดเข้ายัดเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ กินหยังก็แซ่บ กินหยังก็อยู่ได้พี่น้อง บ่ บ่ยากบ่ลำบากจักเม็ดเด้อพี่น้องเนาะ ยัดเข้าปากแล้วก็หยำยั่วยั่ว อืนอึกอืนอึกเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่บัดนี้ครับ บ่ต้องพิลี้พิไลพี่น้องเนาะ ลำเอาลำเอาเข้าให้งานกันเลยครับเนาะ เออ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าทิ้งอย่าปะกันเถาะ เป็นกำลังใจกันไปยาวๆโดนๆครับ อ่า ขอขอบคุณทุก เอ่อ การติดตาม ทุกการคอมเมนต์ ทุกการเบิ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณมากๆในการรับชมในการติชมมา อ่า ขอบคุณมากๆครับ สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะก็ฝากให้พี่น้องนอนหลับฝันดี อยู่ดีมีแรง โชคดีมีชัย ฝันได้เลขตัวดีๆก็คอมเมนต์บอกอาจารย์ให้เด้อพี่น้องเด้อครับ ครับ บ๊ายบายสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย โชคดีโชคหมานร่ำรวยปังๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ